สวัสดีค่ะ น้องเอญ่ามาแล้วจ้า ขอเสียงน้องนอนไม่หลับเลยจ้า น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปไม่ต้องเข้าใจยังมีคนเอาปืนมายิงมายืน เอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้นนะเอาปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ยหรือจ้องปืนแล้วเล็งตรงนั้นนะหรือจ้องปืนแล้วเล็งตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น น้องนอนงงิดมันคิดอะไรไม่รู้คิดเรื่องไรชูที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เพอหลับไปครูฝันเห็นงูตัวเป็นเพน มันมารักมาเข็นนะ ทำท่าจะฉกตรงนั้นนะทำท่าจะฉกตรงเนี้ย ทำท่าจะกัดตรงนั้นนะทำท่าจะกัดตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่นอุ๊ยเห็นหัวงู น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันก็สับกระส่ายน้องนอนไม่ได้ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที ผมตาละไปฝันตกกระใจทุกที หนูฝันเห็นผี ทำท่าจะจับตรงนั้นนะทำท่าจะจับตรงเนี้ย ทำท่าจะบีบตรงนั้นนะทำท่าจะบีบตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น กลัวผีอ่ะ น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหว นี่เจ็บเพลียพลับหลับตา หลับตาเห็นมารูปหล่อถือเข็มเดินมาโชว์เข็มฉีดยา ทำท่าฉีดตรงนั้นนะทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะจิ้มตรงนั้นนะทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น คืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ย อุ๊ยกลัวผี อุ๊ยกลัวหมอ ชะชะ ชะชะ น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหว ในใจเพลียพลับหลับตา หลับตามองรูปหล่อถือเข็มเดินมา โชว์เข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้นนะทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะจิ้มตรงนั้นนะทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายดูก็ตกใจตื่น ชะชะ
น้องเอญ่าจากทีมสามซ่าบางกอกครับน้องนอนไม่หลับนะ เอญ่านะครับจุดเด่นเลยนะน้องใช้เวทีคุ้มค่าแล้วก็เนี่ยเล่นกับคนดู entertain นี่เป็นเลิศจริงๆนะครับและเห็นอะไรที่อยู่ตรงหน้าจับมาใช้ได้มาเล่นได้อย่างเห็นหัวงูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็นึกว่าเก็บดีแล้วนี่
เดี๋ยวมาฟังจากคณะกรรมการก่อนนะลูกเนาะว่าจะได้คะแนนจากคณะกรรมการเผื่อคณะกรรมการจะมีอะไรแนะนำนะลูกนะ เอาอันไหนก่อนดีลูกเอาอันไหนก่อนดี
พี่หอยค่ะ
เพลงนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าร้องง่ายนะผมว่ามันเป็นการร้องยากเพราะว่ามันต้องเล่าเรื่องแต่เมื่อกี้น้องเอญ่าเนี่ย
ครับ
เหมือนผมอยู่รัชดาลัยเลยฮะคือคือเขาเล่าเรื่องไปด้วยหน้าตาเขา อินไปกับเนื้อร้องที่เขาร้อง แบบมันเข้ากันไปหมดเหมือนดูละครเวทีเรื่องหนึ่งเลย
เอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้นนะเอาปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ย หรือจ้องปืนแล้วเล็งตรงนั้นนะหรือจ้องปืนแล้วเล็งตรงเนี้ยว้ายดูก็ตกใจตื่น
สามารถทำได้ดีและน่ารักมากๆเลยครับน้องเอญ่าครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณพี่หอยครับ
ค่ะ
เจนนี่ลูก
เหมือนไม่ได้มาแข่งเช่นเคยค่ะ คนนี้เหมือนมาโชว์ความสามารถให้พวกเราได้ชมกัน เมื่อกี้แอบดูสีหน้าของทีมฝั่งโรงเรียนวิชาวดี ทั้งครูใหญ่ทั้งคุณพ่อน้องพรีมน้องน้องเกรซคุณแม่น้องเกรซนั่งยิ้มแล้วก็นั่งเอ็นดูหนูมาก เช่นเดียวกับที่พี่คิดอยู่ตอนนี้คือมันน่ารักมากๆ หนูหนูชอบการแสดงใช่ไหมคะ ทีนี้หนูก็รู้จักนำการแสดงที่หนูชอบมาปรับใช้ในการร้องเพลงได้อย่างสวยงาม แล้วก็ออกมาดีมากๆ พี่เจนนี่เป็นกำลังใจให้น้องเอญ่านะคะ
ขอบคุณพี่เจนนี่ครับ พี่สุครับ
สิ่งที่เขาฝันเขาอยากเป็นนักแสดง แล้วในขณะเดียวกันการร้องเพลงก็ไม่ใช่ย่อย เมื่อสักครู่นี้เหมือนดูการแสดงเพลงนะ
อืมละครเพลง
เขาแสดงเพลงให้เรารู้สึกทุ ทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในเนื้อเพลงหนูนี่เหมาะกับการที่จะเป็นนักแสดงมากๆเราอินไปด้วยเลยรู้สึกเลยว่างูมันจะฉกหนูจริงๆรู้เลยว่าผีแล้วหมอจะจิ้มหนูจะฉีดยาหนูจริงๆอารมณ์มันออกมาแบบนั้นจริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเล่นเอาเราเราต้อง จ้องจะจิ้มตรงนั้นทำให้เราแบบรู้สึกนึกนึกไปด้วยเลยนะ feel แบบ
ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะจิ้มตรงนั้นนะทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยมาดูตกใจตื่น
รู้สึกอินไปกับน้องเก่งมากๆค่ะลูกค่ะ
อ่านะครับ